ไอ้หมอเป็นเป็นไรครับนี่ พอแต่เด็กแกงครับ อ่ะโลได้อยู่ครับโล ครับได้ซ้ำนี่แหละ ปลูกปลูกกุ้งใหม่ไว้เก็บเห็ดครับนี่ต้นนี้กกย่าง ครับเพิ่นว่าเห็ดเผิงสาดอันนี้เอิ้นเห็ดเผิงสาดเลยครับเด้อ ที่มันหลอดมาได้นี่มันบ่มันหยังได้นี่
คนบ่เห็นมัน
มันออกอยู่ข้างงามกกใหม่พอดี
เก็บมาก่อน
เออไม่ยงไม่คนเก็บครับมื้อนี้มาหาเห็ดดอก จะพาเบิ่งหม่องเห็ดพอครับนี่นี่นะครับนี่นี่แตกปุยุอยู่ครับนี่ เบิ่งเคลียร์ นี่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับมีดอกมาครับพามาครับนี่เดี๋ยวๆฝนที่ตก บ่ทันสิได้หลายกว่านี้ครับนี่ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เห็ดเผิงมีแต่เห็ดเผิงอันนี้ออกครับ เห็ดเพอกระไดในจักน้อยอยู่สวนป่านะครับ มันถึกแดดเนี่ยออกเห็ดเพอ ไอ้ครับโอ้ยเห็ดจมูกหมูครับเห็ดดังหมูหลายแห่งเบิ่งเห็นใส่เก็บเก็บเพียบ นี่เอาไปยำเก็บมาครับโอ้แบบหลายเฮ้ย นี่ครับเก็บเก็บมาเก็บมาใส่กระตาเลยโอ้น้ำย่อยปุกปุกครับนี่ เก็บดังหมูเด้อผมสิเบิ่งน้ำย่อยปุกปุกเฮ้ย นี่ครับกินแก่ก็หายได้ยังวะ เห็ดดังหมู หลายแห่ง ยุ่มนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ พี่ เอาเก็บมาในจักดอกเนาะหลายอยู่เด้ เอาเก็บมา เดี๋ยวดอกใหญ่ไปเก็บที่หลังวะดอกใหญ่ ฮะดอกใหญ่ไปเก็บที่หลังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอดอกใหญ่ครับเดี๋ยวเจอดอกใหญ่เอาดอกใหญ่ขึ้นมาโซ่กัน เบิบพี่ครับดอกใหญ่ น้ำเหี้ยสดๆเลยนะครับ อึ๊บ เฮ้ยโอ้ย โอเคครับนี่ครับเก็บเห็ดจมูกหมูน้ำใหญ่ปุกๆโอเคครับ เห็ดผอขางทางครับนี่ครับหาข้างทางอีหลีเลยนี่ ผมหาเก็บแต่น้ำขางทางไม่ได้ไปใช้ครับนี่เห็นไหม นี่ครับเห็ดผอ เก็บครับเก็บ เฮ้ยโอ้ยพุ่นครับจุกิจุกิอยู่สองสามสี่ห้าดอก พุ่นครับแบบลายนี่ นี่ครับ เก็บ ใส่โซเบิงซอสแหลก โอเคครับ เก็บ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 เร็วๆเดี๋ยวผู้อื่นเข้ามาเห็น นี่ครับ เก็บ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  เคลียร์เคลียร์พี่เดเบิร์ดยังได้ลูกพี่บักลายหนึ่ง โอ้ยเห็นบักลายลูกบอกว่าเบิร์ดเห็นแล้วเนาะ เออเห็นแต่ดอกยังไง เก็บเก็บเก็บครับเก็บเก็บต้นคนมองขามาผุดต้องผุดก็ยังอยู่ เก็บเก็บเก็บครับขางทางอีนี้ได้นี่ถามมึงได้นี่ เดี๋ยวรถแลนพันนี่ให้เห็นเห็นเห็นหลายๆมุม <laughs> เก็บเห็ดข้างทางครับไปลุยสิได้หลายปานใดมื้อนี้ นี่ครับมาอีกแล้วครับพออีกแล้ว ต้นนี้ครับเด้อต้นนี้ ต้นนี้ อยู่ข้างทางครับนี่ หาเก็บข้างทางอีหลีเด้อบ่แม่นอะไรนี่ครับนี่ นี่ครับเห็ดข้างทางเห็ดเพาะข้างทาง เคลียร์เคลียร์เบิ่งดูมานี่ครับต้นนี้ก็สิได้อยู่ดอกจะกอบจุกกำ นะครับเก็บเก็บแล้วครับ เก็บเพียพอเลยครับนี่ ต้นที่คนมองขามนะครับนี่ต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับต้นนี้ก็มีนะครับนี่จักอยู่ใส่ดักนี่ นี่ครับนี่ก็มีนี่ใส่เก็บแล้วครับเก็บแล้วใส่โซ่เบิ้ง นี่ครับ บ่ได้เก็บอันนี้ครับนี่โอ้ เก็บเป็นเก็บครับบ่ทันมีคนมาฝอนนี่นะครับอยู่นี่เด้อ ไม้รับข้างทางนะครับเด้อนำหาเอาเด้อครับเด้อนี่นี่ไม้รับข้างทาง โอเคครับ อ้าวอีกแล้วครับนี่ข้างทางคือเก่าเด้อครับเด้อนี่เห็นบ่ เอาให้เบิ่งไกลๆครับนี่แบบร้ายครับนี่นี่นี่ลูกพี่อุ้ย นี่ครับมีแต่เห็ดพอเลยเห็ดพอหนัง นี่ครับข้างทางเสียงรถแล่นนี่ข้างทางอยู่เด้อครับนี่ ข้างทางคือเก่าแล้วครับ โอเคครับ